จากงานหมอดินอาสานะครับไปติดตามการเตรียมความพร้อมการ การจัดสนามสอบ O-NET กันครับ โดยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสนามสอบ O-NET ครับ ซึ่งการลงพื้นที่ครั้งนี้นะครับก็ลงพื้นที่กันไปในวันนี้เลยนะครับ โดยว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือเลขาธิการกพฐก็ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสนามสอบการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานหรือว่า O-NET ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สนามสอบโรงเรียนสุราษฎร์ธานีสองและโรงเรียนเมืองสุราษฎร์ธานีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมเขตสองสุราษฎร์ธานีชุมพร โดยมีนายนรินทร์เส้งล้ำผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุราษฎร์ธานีชุมพรและคณะติดตามนายโสพลทองจิตผู้อำนวยการโรงเรียนสุราษฎร์ธานีสองและคณะให้การต้อนรับครับ
โดยท่านเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานสำหรับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุราษฎร์ธานีชุมพรนะคะท่านก็บอกว่ามีโรงเรียนในสังกัด หกสิบหก โรงเรียนค่ะนักเรียนสอบ O-NET ครบทุกโรงเรียนมีนักเรียนชั้นม สาม จำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสี่ คนสอบ แปดพันแปดร้อยเจ็ด คนคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าเจ็ด มีสนามสอบ สี่สิบสาม สนามสอบแยกเป็นจังหวัดสุราษฎร์ธานี สามสิบ สนามสอบและจังหวัดและจังหวัดชุมพรอีก สิบสาม สนามสอบค่ะรวม สามร้อยยี่สิบสี่ ห้องสอบมีสนามสอบนำร่องทดสอบด้วยระบบดิจิทัล เก้า สนามสอบเป็นจังหวัดสุราษฎร์ธานี เจ็ด สนามสอบและจังหวัดชุมพร สอง สนามสอบรวม สิบห้า ห้องสอบทั้งนี้สถาบันทดสอบการศึกษาแห่งชาติองค์การมหาชนหรือสทศ มีกำหนดการประกาศผลสอบ O-NET ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะสามารถเข้าไปติดตามกันได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ ดอท เอ็น ไอ อี ที เอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที ที เอช นะคะสำหรับการลงพื้นที่ทั้งสองวันค่ะก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยเพราะประสบการณ์ทำให้กรรมการมีความชำนาญในการคุมสอบเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะฟังเสียงสัมภาษณ์ค่ะ
โดยข้อมูลเบื้องต้นเราพบว่านักเรียนส่วนใหญ่การเตรียมการของ เขตพื้นที่ของสนามสอบเนี่ยเตรียมการได้เรียบร้อยดีเพราะเป็นการสอบที่สอบต่อเนื่องมาทุกปีคือทุกคนเนี่ยเข้าใจรู้ระบบแล้วก็ระบบข้อสอบเท่าที่ผมสอบถามเนี่ยข้อสอบอะไรไม่มีปัญหาอะไร การสอบก็เรียบร้อยดีมีนักเรียนขาดสอบส่วนหนึ่ง อาจจะเจ็บป่วยหรือไงเนี่ยนะครับแต่ว่าโดยภาพรวม ทั่วประเทศเมื่อวานนี้เท่าที่ได้รับรายงานก็ไม่พบว่ามีปัญหาอะไรนะครับทุกทุกสนามสอบดำเนินการสอบไปอย่างเรียบร้อย วันนี้ก็จะเป็นการสอบของชั้นม สาม ผมมาเยี่ยมที่โรงเรียนสุราษฎร์ธานีสอง ก็เท่าที่ทราบก็ไม่มีปัญหาเช่นกันเพราะว่าวันนี้การสอบ O-NET ถือว่าเราสอบ มาจนกระทั่งทุกคนนี่รู้เข้าใจแล้วก็ปฏิบัติได้เป็นอย่างดีแล้วครับ
อืมนะคะ น้องๆที่ไปสอบก็ลุ้นผลกันวันที่เท่าไหร่นะ
ครับ
ยี่สิบแปด มีนาคมนี้นะคะ ไปติดตามกันได้
ครับ
สมัยเราสอบยังไม่มีนะ
อืม
อืมนะคะ
เปลี่ยนมาเยอะนะครับ
ใช
หลายปีแล้วด้วย
่นะคะ อืมตอนนี้นักเรียนก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนให้เท่าทันกับเทคโนโลยีในยุคนี้นี่แหละค่ะ
ครับ